เรียนคุณครูที่ เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆทุกคน ดิฉันชื่อเด็กหญิงภัคพร คงปัด
ดิฉันชื่อเด็กหญิงปณิตา นิมิตร ผมชื่อเด็กชายอัครรัตน์ สงวนสมัคร
และผมเด็กชายณัฐวัฒน์ คงบท
วันนี้ กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอผลงานเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อม การจัดการสิ่งแวดล้อมมีดังนี้ หนึ่ง การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็น ดิน น้ำ อากาศ สัตว์ พืช ล้วนมีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ เราจึงต้องช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมให้มีสภาพดี ซึ่งสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง ช่วยกันดูแลรักษาพื้นที่ให้สะอาด สอง ไม่ทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำ หรือทิ้งขยะลงบนพื้น และควรแยกขยะก่อนนำไปทิ้ง สาม การใช้กระดาษให้หมดทั้งสองด้านก่อนที่จะใช้แผ่นใหม่
สอง การทำลายสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ปัญหามลพิษทางน้ำ เช่น ทิ้งขยะลงแม่น้ำ โรงงานอุตสาหกรรมปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำ สอง ปัญหามลพิษทางอากาศ เช่น ปล่อยควันเสีย เป็นต้น สาม ปัญหา ปัญหาป่าไม้ถูกทำลาย ถูกตัดไม้ เผาป่า เป็นต้น สี่ ปัญหาดินเสื่อมคุณภาพ เกิดจากการปลูกพืชที่ไม่เหมาะสมกับคุณภาพของดิน ปลูกพืชชนิดเดียวกันซ้ำกันมากเกินไป เป็นต้น ห้า ปัญหาทรัพยากรชายฝั่งทะเล เกิดจากการบุกรุกที่พื้นป่าชายเลนทำให้ดินเสีย แหล่งเพาะพันธุ์ธรรมชาติ
สาม แนวทางในการจัดการสิ่งแวดล้อม มีดังมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง การใช้อย่างประหยัด ทรัพยากรธรรมชาติมีอยู่อย่างจำกัดจึงควรใช้อย่างประหยัดและใช้เมื่อมีความจำเป็น สอง การนำกลับมาใช้ใหม่ เช่น ถุงพลาสติกนำมาใส่สิ่งของต่างๆ สาม การซ่อมแซม เช่น การซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ชำรุด สี่ การหลีกเลี่ยง เป็นการหลีกเลี่ยงใช้ผลิตภัณฑ์ให้เกิดอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ห้า การบำบัดและการฟื้นฟู การบำบัดเป็นการช่วยลดความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ
หก การใช้สิ่งอื่นทดแทน การใช้สิ่งอื่นทดแทนช่วยให้ใช้ทรัพยากรธรรมชาติลด เช่น ใช้ถุงผ้า เจ็ด การดูแลและป้องกัน วิธีการนี้เป็นวิธีการที่ทุกคนต้องร่วมมือกันและดูแล ป้องกันไม่ให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถูกทำลาย
แปด การรีไซเคิลคือ การนำวัสดุเหลือใช้ มาแปรสภาพเพื่อให้นำกลับมาใช้ใหม่ได้
กลุ่มของดิฉันขอจบรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ
อ่ะทุกคนปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่ะต่อไปกลุ่มต่อไป